การหนอนดักแด้ไหม ซึ่งเรามองแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะนอกเหนือจากว่าโปรตีนที่ดีนะครับ มันก็ยังเป็นตัวมีตัวไขมันที่ดีด้วย ซึ่งอุดมไปด้วย Omega สาม หก เก้า นะครับ แล้วก็มีสารตัวไอซิเดนาฟิลด้วยในนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย product ที่เราเห็นเนี่ยอยู่วันนี้นะครับ ก็เป็น product ประมาณนวัตกรรมขั้นที่หนึ่งนะฮะของตัวบริษัทปรามิตารวิวัฒน์นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่กลับไปเนี่ยก็คุณหนึ่งนะครับกับภรรยาคุณเปิ้ลนะครับ ปกติก็จะเป็นตัว partner ของตัวซูเปอร์มาร์เก็ตลินปิง แล้วก็เป็นผู้ที่นำเข้าพวกผลไม้จากทางประเทศญี่ปุ่นเข้ามาที่เมืองไทย แล้วก็ส่งออกผลไม้ไปที่ญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย ตัวภรรยาเนี่ยคุณเปิ้ลเนี่ยเนื่องจากว่าบ้านอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีฮะก็ให้ความสนใจ เพราะว่าตัวโปรตีนจากดักแด้ไหมเนี่ยที่ญี่ปุ่นตอนนี้มีสองแบรนด์เท่านั้นนะฮะ ก็ถามเลยว่าต่อไปจะคุยเรื่องการนำเข้า แล้วก็เดี๋ยวคงจะคุยกันหลังไมค์ต่อไปอะไรเงี้ยครับ ก็เป็น Product ที่เราได้นำเสนออยู่วันนี้นะครับ โอเมก้ามีผลต่อสมองยังไงบ้างนะครับ ซิลเดนาฟิล โอเคไหมกับการที่บริโภคนะครับ การดูแลสมอง การดูแลสมองต่อเนื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แม็กก็เป็นรุ่นน้อง บางทีก็ กันเองอย่างเงี้ยแหละครับ สวัสดีครับ แม็กครับ
ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม ได้สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็อันนี้ก็ วันนี้เชิญมาส่วนใหญ่ก็น่าจะคุยกันว่าเอ่ออนาคตของว่า อาหารในอนาคตเนี่ยเราควรจะรับประทานอาหารกันยังไง เราควรจะกินอาหารเสริมกันไหมเรา เพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่อย่าง อายุยืนกันต่อไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็พบแล้วว่าประเทศของเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนาะค่าเฉลี่ยของคนไทยที่อยู่ในสังคมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันก็คืออายุค่าเฉลี่ยสังคมก็เกือบจะเกินแปดสิบปีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีคำแนะนำอะไรแนะนำว่าควรจะกินอาหารเสริมนะครับ ว่าอาหารเสริมสามารถทำให้อายุเรายืนได้นะครับ แต่ตามแต่ก็มีคำแนะนำว่าถ้าเราขาดโภชนาการอะไร เช่นเรากินอะไรไม่ครบ เราควรจะกินให้ครบนะครับ คราวนี้อาหารหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะบริโภคได้ เช่นเขาแนะนำว่าปัจจุบันก็แนะนำว่าให้กินผักเนี่ยผลไม้วันหนึ่งห้าจาน แต่ถ้าเกิดเรายังกินไม่ไหว เราไม่มีเวลากินเราต้องทำงานเยอะ เขาก็ยังแนะนำว่าไปไปกินผักผลไม้ปั่นไหม แต่ถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆก็อาจจะต้องกินวิตามินเป็นผักผลไม้ที่สกัดมา อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ยังมีคำแนะนำว่าควรที่จะ เพื่อเราจะได้มีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ เราก็จะแนะคำแนะนำปัจจุบันก็ยังแนะนำว่าควรจะกินอาหารให้หลากหลาย กินอาหารให้ครบทุกหลักเกี่ยวกินอาหารให้ครบโภชนาการในทุกๆด้านนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องถึง อาหาร เพิ่มเติมว่า ไอ อาหารที่เราเคยเรียนกันมาว่ามีอยู่ห้าหมู่เนี่ยเช่นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน เอ่อวิตามินแล้วก็แร่ธาตุเนี่ย เราควรจะกินอย่างไรเพื่อเราจะได้ อยู่ในชีวิตเอ่อมีชีวิตยืนยาวสุขภาพแข็งแรงได้นะครับ เนาะ ก็อย่างที่เราทราบว่าเราก็กลับมาก่อนว่าหนึ่งก็คือของห้าอย่างเนี่ยกินอะไรมากไปมันก็ไม่ดีนะครับกินอะไรน้อยไปเราก็จะขาดแคลนสารอาหารนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือกินให้พอเหมาะพอควรนะครับเนาะ คราวนี้ปัจจุบันก็เลยมีคำแนะนำว่า เราจะมาเริ่มที่ไขมันกันก่อนไขมันเนี่ยทุกท่านทราบว่า ถ้าเรากินไขมันเยอะๆส่วนใหญ่ก็มักจะ ไม่ดีแก่ร่างกายถูกไหมครับแต่ที่จริงแล้วถ้าเกิดเรามามองไขมันกันอย่างเป็นธรรมต่อไขมันเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าไขมันมันก็มีตัวที่มันดีและตัวที่ไม่ดี ถึงแม้ตัวดีถ้าเรากินมากไปมันก็ไม่ดีคือกินตัวกินไขมันให้พอเหมาะพอควร โดยควรจะเน้นน้ำหนักไปที่ไขมันตัวดีเยอะๆไขมันตัวไม่ดีน้อยๆนะครับเนาะไขมันปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้าเรามานั่งอธิบายกันหลักๆเนี่ยเขาก็จะมีกฎอยู่ว่าหนึ่งไขมันต้องห้ามไขมันที่ชีวิตนี้เราไม่ควรกินเลยนะครับในชีวิตก็คือไขมันทรานส์นะครับไขมันทรานส์ก็พบในเค้กคุกกี้ครีมไอติมทั่วไปเนาะไขมันทรานส์เนี่ยไม่มีสาเหตุเบอร์หนึ่งที่การข้อมูลทั่วโลกค้นพบว่าเราจะเป็นโรคหัวใจเราจะเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับเส้นเลือดสมองโรคหัวใจโรคอะไรความต่างๆเนี่ยอันที่หนึ่งคือไขมันทรานส์ไขมันทรานส์คืออะไรคือไขมันที่ไม่ได้เกิดจากทางธรรมชาติทรานส์ในที่นี่คล้ายๆ transformer คือเราแปลงมันก็คืออะไรที่ไม่ธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะไม่ค่อยดีถูกไหมครับไขมันอันนี้ก็เป็นไขมันที่เกิดจากการแปรรูปของมนุษย์นะเช่นมาการีนนะครับครีมวิปปิ้งครีมอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกเนี้ย เป็นไขมันที่เกิดจากเราไปทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์ไม่ได้มาจากไขมันจากแมลงไม่ได้มาจากทางธรรมชาติเนาะอันนี้ก็ควรจะเป็นหลีกเลี่ยงหมายเลขหนึ่ง นะครับคราวนี้แล้วถ้าเกิดทางที่ดีที่สุดก็คือกินไขมันน้อยๆเนาะแต่ถ้าเราไม่มีทางเลือกเช่นเรายังต้องใช้ชีวิตที่จะต้องกินของทอดอยู่บ้างต้องกินของผัดอยู่บ้างเราจำเป็นต้องใช้น้ำมันในการทำอาหารบางชนิดใช่ไหมครับเราควรจะเลือกกินน้ำมันอะไรเนาะเราก็ควรจะมาเลือกกินน้ำมัน หนึ่งไม่ควรกินไขมันอิ่มตัวไขมันอิ่มตัวในที่ก็คือไขมันจากเนื้อสัตว์น้ำมันจากสัตว์พวกนี้ก็เหมือนกับเรากินเนื้อสัตว์เยอะๆถูกไหมถ้าเรากินน้ำมันหมูก็เหมือนเรากินเนื้อหมูเยอะๆถูกไหมครับซึ่งมันก็ไม่ดีก็เหมือนเรากินหมูสามชั้นอ่ะถ้าเราบอกว่าน้ำมันหมูดีก็แปลว่าเราต้องกินหมูสามชั้นเยอะๆในชีวิต ซึ่งมันก็ไม่ถูกถูกไหมครับอันนั้นอันนั้นน้ำมันหมูเราก็ตัดออกน้ำมันเนื้อสัตว์เราก็ไม่ควรใช้ นะครับคือใช้น้อยที่สุดเท่าที่เราจำเป็นเนาะต่อมาน้ำมันพืชน้ำมันพืชเนี่ย ก็ต้องมีความสมดุลของไขมันนะครับน้ำมันพืชส่วนใหญ่ทุกยี่ห้อเนี่ยจะโฆษณาว่ามีโอเมก้านะครับ โอเมก้าเนี่ยหลักการมันมีอยู่ว่าเออที่ผมบอกไว้ก็คือไขมันมีทั้งดีและไม่ดีทุกอย่างต้องกินให้สมดุลกันนะครับโอเมก้าก็ต้องกินสาม หก เก้าให้สมดุลกัน ไขมันที่มีแต่โอเมก้าหกเยอะๆส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาแต่ก็คือมันจะมากเกินไปมากเกินควรจึงไม่ควรแนะนำเออเขามีคำแนะนำว่าไม่ควรกินเยอะแต่ควรจะกินน้ำไขมันเออ พืชเออน้ำมันพืชที่มีโอเมก้าเหมาะสมสมดุลกัน ซึ่งคำแนะนำก็จะมีได้แก่เช่นน้ำมันมะกอกควรจะรับประทานน้ำมันเมล็ดชาในประเทศไทยนะครับแล้วก็น้ำมันแคโนล่านะครับแต่น้ำมันแคโนล่าเนื่องจากมีปัญหาเรื่อง จี เอ็ม โอ เยอะก็ยังหาซื้อค่อนข้างยากนะน้ำมันตัวอื่นก็พยายามหลีกเลี่ยงหรือกินให้น้อยที่สุดนะครับ ประมาณนี้อันนี้กลับมาเรื่องน้ำมัน ฉะนั้นเนี่ย อันต่อมาเราจะมาคุยกันเรื่องโปรตีนนะครับ โปรตีนเนี่ยสิ่งที่เราทราบมาก็คือว่าโปรตีนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราร่างกายมีแรง ใช่ไหมครับวันหนึ่งเนี่ยข้อมูลใน สมมติว่าเราจะกินอาหารให้อิ่มเนี่ย เขาก็มีคำแนะนำว่าการที่เรากินโปรตีนเนี่ยมันมี ผลดีมากกว่าการกินอาหารในหมู่อื่นๆยังไงบ้างอันที่หนึ่งถ้าเรากินอาหารที่เป็นโปรตีนเยอะเนี่ยสิ่งที่จะเกิดกับเราคือหนึ่ง อยู่ท้องนานนะครับลองดูวันไหนเรากินแต่ข้าวเหนียวเนี่ยกินข้าวเยอะๆเนี่ยอยู่ท้องแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หิวละ ถ้าเรากินโปรตีนเนี่ยอยู่ท้องนานอันนั้นอาการอาการหิวเราจะน้อยลงถูกไหมครับอันที่สองเวลากินโปรตีนเนี่ยร่างกายต้องใช้พลังงานในการย่อย มันทำให้เราเนี่ย นั่งเฉยๆเนี่ยมันมีถูกใช้พลังงานออกไปนะครับมันก็ดีกับร่างกายของเรานะครับอันนี้อันที่สองนะครับอันที่สามโปรตีนเนี่ยทำให้เรามีกล้ามเนื้อนะครับหลักการก็คือว่าถ้าเรากินโปรตีนเพียงพอแล้วเนี่ย เวลาที่เราคุมอาหารหรือเราลดน้ำหนักด้วยการคุมอาหารเนี่ยร่างกายมันจะได้สลายเฉพาะไขมันออกไป แต่ถ้าเรากินโปรตีนไม่พอนะครับแล้วเรามาคุมอาหารด้วยการกินอาหารน้อยๆเนี่ยร่างกายก็จะสลายทั้งโปรตีนและไขมัน ฉะนั้นอ่ะไขมันมันก็ยังมีอยู่ครับเพราะมันออกไปนิดๆหน่อยๆแต่กล้ามเนื้อเราก็หายไปด้วย นะครับฉะนั้นการลดน้ำหนักหรือว่าเราจะคุมอาหารเนี่ยเราก็ควรที่จะตัดไขมันออกไปการตัดคาร์โบไฮเดรตออกไปมากที่สุดแต่กินโปรตีนให้เพียงพอเนาะถ้าเราไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรเราก็แนะนำโปรตีนกินที่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อกิโลกรัมเนาะเวลาพูดอย่างเงี้ยมันก็จะงงๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราจำเป็นที่จำเป็นที่จะต้องคุมอาหารนะเราควรจะกินโปรตีนให้พอเพื่อให้เรามีแรงในการทำงานทุกวันนะครับแล้วก็ลดนัวคาร์โบไฮเดรตกับไขมันเพื่อให้ เรากิน น้อยกว่าที่พลังงานเราใช้เนี่ยร่างกายจะได้เอาไขมันในร่างกายเราออกไปทิ้งให้นะครับแต่ถ้าเรากินโปรตีนไม่พอเนี่ยร่างกายมันก็จะสลายกล้ามเนื้อตัวเองออกไปทิ้งด้วยดังนั้นอ่ะเราก็จะอ่อนแอไม่มีแรงจากการอดอาหารของเราจากการคุมอาหารของเรานะครับกลับมา พูดถึงโปรตีนกับไขมันแล้วเนี่ย โปรตีนเนี่ยเวลาเราจะหาโปรตีนกินเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยมันหาค่อนข้างยาก เริ่มมันไม่ได้หายากหรอกปัจจุบันเนี่ยการหาโปรตีนที่พยายามไม่มีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อสัตว์นั้นน่ะ มันก็จะมีแค่แนะนำเช่นหนึ่งกินอาหารทะเลเช่นเนื้อปลาใช่ไหมครับสองเนื้อสัตว์สีขาวก็คือไก่เป็ด ถูกไหมครับถ้าหมูกับเนื้อวัวก็พยายามแนะนำว่าพยายามหลีกเลี่ยงเพราะเนื้อสัตว์เหล่านี้มักจะมีไขมันซ่อนอยู่แทรกอยู่สองมักจะมีการใช้สารปฏิชีวนะหรือยาในการ ในการเลี้ยงดูเขาถูกไหมครับมันก็เลยนำมาสู่ว่ามีคำแนะนำว่าถ้าเรากินไขมันเออกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ เฮ้ยกินโปรตีนจากแมลงล่ะเป็นยังไงบ้างก็พบว่าโปรตีนจากแมลงเนี่ยไขมันเนี่ยส่วนเป็นไขมันดีไขมันก็เป็นสัดส่วนที่น้อยด้วยนะครับฉะนั้นการที่เป็นโปรตีนจากแมลงก็เป็นโปรตีนทางเลือกอันหนึ่งว่านอกจากเราจะกินโปรตีนจากเนื้อปลาโปรตีนจากสัตว์สองขาคือไก่กับเป็ดห่านเนี่ย ก็ยังเหลือโปรตีนจากแมลงให้เป็นอาหารที่หลากหลายของเรา นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อันนี้คือเรื่องโปรตีนเนาะ
แล้วทำไมถึงโปรตีนจากแมลงถึงได้ชื่อว่าเป็น future food ครับทำไมถึงเป็น
ในปัจจุบันเนี่ยเราค้นพบว่าที่โลกของเราร้อนอยู่หรือเรามีโควิดระบาดอยู่ทุกวันเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถูกไหมครับก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนทุกวันเนี่ยหนึ่ง
อนาคต
ก็คือการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินการอะไรที่เอ่อเกิดมลพิษที่เราทราบๆกันแต่อันหนึ่งที่ประเทศเกษตรกรรมนะครับโดนพบก็คือการเลี้ยงสัตว์แล้วปล่อยให้สัตว์เนี่ยมีการถ่ายอุจจาระมีการปล่อย แก๊สออกมาจากสัตว์เนี่ยต่างๆเนี่ยจะเกิดก๊าซมีเทนซึ่งก๊าซมีเทนเนี่ยทำให้โลกร้อนด้วย
จริงๆเมื่อ
ฉะนั้น
ต้นเดือนที่ผ่านมา อี ยู ประกาศขึ้นภาษีสินค้าที่ก่อคาร์บอนเยอะๆปศุสัตว์เนี่ยก็จะเป็นกำแพงภาษีนั้นเป็นหลัก
ใช่ฉะนั้นเนี่ยในอนาคต ปศุสัตว์ที่ยังไม่สามารถที่จะทำให้ลดมีเทนจากการปล่อยของ ปฏิกูลของสัตว์ได้หรือการเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็จะทำให้ ก็จะถูกราคาก็จะแพงขึ้นก็ต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นคนก็จะพยายามหาโปรตีนทางเลือกอื่นๆมา เราอาจจะกินแค่ปลากับไก่ไปได้ครับแต่วันหนึ่งที่เราเบื่อมันก็ยังมีโปรตีนทางเลือกคือโปรตีนจากแมลงเป็นทางเลือกของเราหรือวันนี้ก็คือการเอาโปรตีนจากพืชมาทำแต่เขาก็พบว่าคนที่กินโปรตีนจากพืชเนี่ยถ้ายังกินจากพืชไม่หลากหลายชนิดพอนะครับเช่นกินแต่เต้าหู้อย่างเดียวเนี่ย ก็จะพบว่าเขายังขาดแคลนโปรตีนคือได้โปรตีนไม่ครบแต่โปรตีนเนื้อสัตว์
Essential
เนี่ย
Essential Amino Acid ยังไม่ครบใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ถ้าโปรแต่ถ้าเกิดจะกินแต่ธัญพืชเนี่ยต้องกินหลากหลายมากต้องกินถั่วกินเต้าหู้คือกินถั่วให้มันครบหมดอย่างเงี้ยก็จะพอแต่ถ้าเกิดเรากินเฉพาะโปรตีนจากแต่แมลงเนี่ยโปรตีนเดียวเนี่ยก็ครบละ
ตอนนี้สิบแปดชนิดนะตัวจากแก้วมา
ก็คือมีโปรตีนที่หลากหลายพอ
ครับ
ก็คือไม่มากไปไม่น้อยไปอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยก็จึงมองว่า อนาคตเนี่ยเพื่อเราจะกินโปรตีนในชีวิตของเราที่เราจะเลือกกินเนี่ย นอกจากเราเลือกอาหารทะเลเลือกเนื้อสัตว์ที่ไขมันน้อยแล้ว โปรตีนจากพืชแล้วก็ยังมีโปรตีนจากแมลงเนี่ยเป็นทางเลือกให้เราได้ นะครับประมาณนี้ในส่วนโปรตีน
ก็โปรตีนจากแมลงตอนนี้เนี่ยที่หลักๆที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีตัวจิ้งหรีดเป็นหลักนะ
ตามหลักก็คือโปรแมลงพวกเนี้ยไขมันคือมันไม่ค่อยมีไขมันอะไรเพิ่มเติมที่เป็นไขมันอิ่มตัวเนาะเหมือนมันไขมันอิ่มตัวคือคล้ายๆลักษณะมันหมูมันเนื้อลักษณะเป็นนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นอ่ะก็ค่อนข้างดีขึ้นอันที่สองการรับประทานแมลงเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะ ในโซนของเราเนี่ยมักจะเอาไปทำโดยการผัดกับการทอดเนาะซึ่งใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปอีกนะครับฉะนั้นการที่เราบอกว่าเรากินเพื่อสุขภาพที่ยืนยาวเนี่ยเรากลับได้น้ำมันของพวกนี้เข้าไปซึ่งเป็นของที่ไม่ดีต่อร่างกายถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยากจะเป็นโปรตีนแมลงเราควรจะเปลี่ยนแนวทางการทำแมลงให้โดยใช้น้ำมันน้อยที่สุดนะครับแต่ก็ยังทำค่อนข้างยากอยู่ถูกไหมครับฉะนั้นก็มีทางเลือกก็คือการที่รับเป็นประทานเป็นอาหารเสริมก็อาจจะช่วยเหลือในคนที่ต้องการกินโปรตีนเพิ่มเติมได้นะโปรตีนเราเสร็จแล้วนะครับเนาะสรุปก็คือว่ามนุษย์เราควรจะกินโปรตีนให้เพียงพอนะครับคือเราควรกินอาหารให้หลากหลายมากที่สุดก่อนนะครับโดยอย่างน้อยโปรตีนควรจะเพียงพอและลดหมู่ในส่วนของที่เป็นแป้งที่เป็นน้ำตาลที่เป็นไขมันอื่นๆลงให้มากที่สุดนะครับ โปรตีนเราไม่ควรจะไปจำกัดมันเพราะเมื่อไหร่เราจำกัดมันร่างกายเราจะไม่มีแรงเนาะกล้ามเนื้อเราจะอ่อนนะเออก็กล้ามเนื้อเราจะเริ่มหายนะครับเนาะนะครับ
อันนี้หมายถึงตัวน้ำมันปะ
ครับตัวน้ำมันเนี่ยนะครับกลับมาว่าน้ำมันเราควรเออน้ำมันหลักการอย่างที่บอกอาหารส่วนใหญ่ที่เรากินมีน้ำมันเพียงพออยู่แล้วนะครับเราแทบไม่จำเป็นต้องกินน้ำมันเสริมมากนะนะครับแต่เนื่องจากว่าณวันนี้เนี่ย
ตัวโปรตีน
ถ้าเกิดเราต้องการใช้น้ำมันเสริมในการเนื่องจากเราเนี่ยไม่ได้กินเออเนื่องจากน้ำมันที่บอกไปคือการกินน้ำมันให้สมดุลกันนะครับเนาะ คนเราเนี่ยควรจะกินน้ำมัน ประเภทน้ำมันที่ดีนะครับน้ำมันที่ดีก็คือเช่นน้ำมันมะกอกแต่น้ำมันมะกอกปลามาแค่ให้กินน้ำมันปลาพิเศษ สกัดมาเฉพาะน้ำมันปลาบางส่วนเนี่ยเราให้โดสขนาดสูงก็พบว่าพอลดได้ระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ได้แสดงให้เห็นว่าหลังกินไปแล้วคนผู้ป่วยที่มีไขมันในเลือดสูงคนนี้จะลดอุบัติการณ์การเป็นโรคหัวใจหรือการเสียชีวิตลงได้ ฉะนั้นทุกวันนี้การลดถ้าเมื่อไหร่เราเป็นโรคไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยยาเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์มากนะยาอาจจะช่วยแค่ลดระดับแต่ไม่ได้ลดอัตราการเสียชีวิตถ้าเราอยากมีอายุยืนสิ่งเราต้องทำคือการลดอาหารคุมอาหาร นะครับอันที่สองก็คือไขมันปลา น้ำมันปลาก็จะมี Omega สามอยู่พอ Omega สามที่ดีที่จะช่วยได้ซึ่งก็จะมีทางเลือกเพิ่มว่าถ้าเราไม่กินน้ำมันปลาเนื่องจากว่าเราพบว่าปลาน้ำมันปลาปัจจุบันเนี่ย หลายฟาร์มเนี่ยเลี้ยงโดยการใส่สารเคมีใช้ปลอดทำให้เขาพบว่าน้ำมันปลาที่ขายตามท้องตลาดหลายยี่ห้อเนี่ยไม่ได้มีความสะอาดมากนะ ทางเลือกที่เกิดขึ้นก็คือการหา Omega สาม จากผลิตภัณฑ์อื่นๆซึ่งก็คือ ซึ่งวันนี้อาทิเช่น น้ำมันจากถั่วนะครับหรือน้ำมันจากแมลง ก็จะพบว่ามี Omega สามที่พอสมควร ซึ่งการกินเพียงพอเหมาะนะครับตามคำแนะนำเนี่ยก็สามารถช่วยเราลดระดับไตรกลีเซอไรด์ลงได้ระดับหนึ่ง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ากินแต่อันนี้โดยไม่ออกกำลังกายไม่คุมอาหารก็ไม่ได้เกิดประโยชน์มากนะ นะครับ
แล้วก็น้ำมัน Omega สาม
จึงเป็นทางเลือก
น้ำมัน เก้าหก
ใช่ น้ำมัน Omega สามเนี่ยหลักๆคือเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการกินน้ำมันดีเพื่อไปเอาไขมันที่ไม่ดีออกจากร่างกาย เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง อย่างที่บอกเอ่อ น้ำมันจากแมลงโปรตีนจากแมลงไม่ได้เป็นอาหารที่ต้องกินทุกวัน แต่ถ้าเราต้องการความหลากหลายทางอาหาร เราเริ่มมีความเบื่อ เช่นคนที่กินแต่ไก่กินแต่ปลาเริ่มเบื่อแล้วอยากกินโปรตีนทางเลือก โปรตีนทางเลือกที่เป็นแมลงก็เป็นคำตอบ น้ำมันที่เป็นทางเลือกจากแมลงก็เป็นคำตอบที่ช่วยให้เราไม่ต้องเบื่อกับสินค้าเหล่านั้น
คอเลสเตอรอลที่ตกค้างในในเลือดเนี่ยสามารถที่จะถูกขจัดออกจากหลอดเลือดด้วย Omega สาม หกและเก้า
ก็คือเป็นกลไกก็คือ Omega สามเนี่ยในสารบางตัวจะสามารถช่วยทำให้ ลดคราบไขมันในหลอดเลือดได้
สะอาดขึ้น
ใช่สะอาดขึ้น แต่ทางที่ดีคือเราควรจะกิน เราควรจะคุมอาหารของเราก่อนให้ไขมันในเลือดเราน้อยที่สุด แล้วแต่ถ้าเกิดมันคุมไม่ไหว เช่นเป็นช่วงที่เราต้อง ทำงานหนักอดหลับอดนอนกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ เราอาจจะใช้พวกนี้ช่วยเป็นชั่วคราว
การที่เลือดลมหมุนเวียนดีนี่ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะฮะ
การที่เลือดลมหมุนเวียนดีใช่ไหมการที่เราคนเราเนี่ยมีไขมันเนี่ยไปเกาะตามอวัยวะต่างๆใช่ไหมครับหรือหลอดเลือดเราอักเสบตามอวัยวะต่างๆมันไปโดนอวัยวะไหนเราก็จะเป็นโรคนั้นเช่นถ้าไปโดนเส้นเลือดหัวใจเราก็จะเป็นโรคหัวใจเมื่อคนเราเป็นโรคหัวใจแปลว่าเราจะออกกำลังกายเช่นเราจะวิ่งหนักๆขึ้นบันไดหลายๆชั้นเนี่ยเราก็จะหัวใจก็จะบีบไม่ไหวเราก็จะเริ่มลดศักยภาพไปโยนที่เส้นเลือดสมองใช่ไหมครับสมองส่วนไหนเราความจำเราก็จะเสื่อมสมองส่วนนั้นเราก็ทำงานได้ไม่ดีนะครับรวมถึง ถ้าไปโดนเส้นเลือดอื่นเป็นเส้นเลือดไตเราก็เป็นโรคไตถูกไหมครับฉะนั้นความสำคัญคือการลดไขมันนะครับการลดการอักเสบด้วยอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายคือไขมันไปเกาะอาจจะไม่ทำอะไรแต่เมื่อไหร่มันเกิดกลไกการอักเสบเพิ่มเติมเนี่ย ก็จะทำให้ทั้งไขมันและอักเสบเนี่ยทำให้เส้นเลือดตรงนั้นมันสูญเสียไปเช่นการสูบบุหรี่การได้ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆก็ทำให้ไม่เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นยิ่งบวกกับไขมันที่ไปเกาะตามเส้นเลือดก็ยิ่งทำให้หลอดเลือดตรงนั้นมีปัญหาพอหลอดเลือดมีปัญหาปุ๊บไปว่าต่างๆก็มีปัญหาตามมา ความแข็งแรงของเราในคุณภาพชีวิตของเราในอนาคตก็จะลดลง ประมาณนี้ครับ
เคสมีคำถาม
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถามเกี่ยวกับ เอ่อส่วนผสมส่วนประกอบอะค่ะ
ครับผม
ตรงตรงนี้คือเราสามารถนำไปใช้เป็นเอ่อส่วนผสมในการทำอุตสาหกรรมอื่นได้ไหมยกตัวอย่างเช่นครีมแบบเนี้ยค่ะ
อ่าตัวน้ำมันเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ฮะ แล้วก็ตัวส่วนอื่นๆเนี่ยที่จะทำเป็นในตัว Product ตัว Cosmetic เนี่ยจะมีการพัฒนาถัดไปอะไรเงี้ยครับเช่นตัวสารตัวกาวไหมอะครับพวกเซลิซีนหรืออะไรพวกเนี้ยครับซึ่งมีฤทธิ์ในการที่จะฟื้นฟูเซลล์ผิวอะไรเงี้ยครับตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะพัฒนาได้เร็วๆนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่ใส่โอเมก้าเข้ามาเนี่ยมีฤทธิ์ลดการอักเสบบนผิวหนังด้วยและลด anti ทั้งอักเสบแล้วก็ลดสารอนุมูลอิสระ ฉะนั้นน่ะปัจจุบันนะในถ้าเราดูในเทรนด์ของมอยเจอไรเซอร์หลังๆนะครับจะมีการใส่โอเมก้าเนี่ยเข้ามาในมอยเจอไรเซอร์โดยเฉพาะมอยเจอไรเซอร์ตอนกลางคืนนะครับส่วนตอนกลางวันก็ใส่ในคนที่เป็นผิวหน้าแห้ง นะครับปัจจุบันก็แนะนำว่าถ้าเราจะใช้มอยเจอไรเซอร์นอกจากให้ความชุ่มชื้นแล้วเนี่ยถ้ามันมีผลเพิ่มอีกอันนึงคือทำให้หน้าของเราเนี่ยลดการอักเสบ นะครับจากมลภาวะหรือจากสิวจากอะไรก็ตามเนี่ยก็มันเป็นผลดีมอยเจอไรเซอร์เหล่านี้จึงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นแล้วก็มี ขายดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของมนุษย์ดีขึ้นอันนี้ชัดเจนครับ คำถามในเรื่องของว่าทำไมโปรตีนจากแมลงเนี่ยเพิ่งจะมาฮิตช่วงนี้นะครับจากก่อนหน้าเนี่ยนะครับมนุษย์เนี่ยก็เพิ่งได้เอ่อช่วงหนึ่งเนี่ยเราก็จะบริโภคเนื้อสัตว์กันเยอะเนาะเราจะมีบอกว่าเด็กๆตัวเล็กเนี่ยต้องกินนมวัวเนาะต้องกินเนื้อสัตว์เยอะๆให้กินให้ เมื่อก่อนเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเมื่อก่อนก่อนที่เราจะมีอุตสาหกรรมขนาดเนี่ยมนุษย์เราตัวเล็ก ตั้งแต่เราก็ค้นพบตั้งแต่เราเริ่มค้นพบว่าโปรตีนเนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญทำให้มนุษย์เนี่ย ร่างกายแข็งแรงซ่อมแซม มีผลเอ่อต่อร่างกายในการทำงานของอวัยวะต่างๆมากขึ้นก็เลยสนับสนุนให้มีการกินนมวัวตั้งแต่เด็กถูกไหมครับเด็กทุกคนให้กินนมวัวให้กินเนื้อสัตว์ให้ร่างกายแข็งแรง พอไอ้กินเนี่ยกินมากไปเรื่อยๆปุ๊บโรคมนุษย์ก็มารู้จักคำว่าโรคมะเร็ง ถูกไหมครับเริ่มมารู้จักโรคหัวใจโรคอะไรมากขึ้นคนเริ่มเราเริ่มเห็นคนตัวอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นทั้งที่ในอดีตมนุษย์เราผอม เราพอเราเจอคนกลุ่มนี้มากขึ้นเราก็เริ่มมาหาสาเหตุว่าทำไมอะไรทำให้เขาอ้วนอะไรทำให้เขาเกิดโรคมะเร็ง หนึ่งในสาเหตุสำคัญก็คือคำแนะนำว่าเกิดจากกินเนื้อสัตว์มากเกินไป แต่เนื้อสัตว์ชนิดไหนที่คนที่เริ่มมีการวิจัยว่าพวกนี้ทำให้ร่างกายเราไม่ดีเช่น เนื้อสัตว์ส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งอันที่หนึ่งเลยคือ processed food processed food ก็คือไส้กรอก กุนเชียงพวกนี้เขาเรียก processed food หมูหยองอะไรก็ตามนะปัจจุบันก็คือแนะนำว่าเราไม่ควรจะกินอาหารแปรรูปเราควรจะกินอาหาร อาหารสดๆอาหารใหม่ๆอันนี้อันที่หนึ่งก่อน เบอร์สองก็พบว่าเฮ้ยไอ้ไข่ไอ้เนื้อสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะเนื้อแดงเนี่ย นอกจากมันมันชอบมีไขมันแทรกอยู่การที่เราจะบอกว่ากินเนื้อหมูให้ไม่มีไขมันเนี่ยหาค่อนข้างยากเพราะเนื้อหมูส่วนใหญ่ก็จะมีไขมันแทรกอยู่ถ้าเราไปซื้อเนื้อหมู เนื้อวัวก็เหมือนกันก็มีไขมันแทรกอยู่ส่วนใหญ่ก็จะมีเฉพาะส่วน tenderloin เท่านั้นที่แทบไม่มีไขมันซึ่งก็หายากและราคาแพง รวมถึงอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ ทั้งหมูและวัวเนี่ยมักเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ปัจจุบันหาฟาร์มเลี้ยงชาวบ้านก็หาค่อนข้างน้อยซึ่งเหล่านี้ก็มักจะใส่สารเร่งเนื้อแดงใส่สารปฏิชีวนะใส่สารแปลกๆอาหารก็เป็นอาหารเม็ดไม่ใช่เป็นอาหารตามธรรมชาติลักษณะนี้เป็นต้น พอเรารู้แล้วว่าคนเริ่มมีความรู้แล้วว่าเฮ้ยตอนเนี้ย กินเนื้อสัตว์พวกนี้ไปมากๆมันไม่ดีแต่โปรตีนเป็นสิ่งที่จำเป็นแก่ร่างกายเราจะกินโปรตีนอะไรดีล่ะ หนึ่งก็เริ่มกินอาหารทะเลใช่ไหมครับกลับมาก็มากินปลาแต่ปลาเนี่ยเราก็เริ่มรู้ว่าไอ้ฟาร์มไหนถ้ามันเป็นปลามาจากฟาร์มเนี่ยมักชอบใส่สารปฏิชีวนะมีมารอดมีอะไรข่าวออกมาเรื่อยๆเราก็ต้องพยายามหาปลาทะเลน้ำลึกมากินคำถามก็คือราคาล่ะการเข้าถึงปลาทะเลน้ำลึกก็ไม่ได้เข้าถึงได้ง่ายอันนี้อันที่หนึ่ง พอกินปลาปุ๊บกินมากๆก็เบื่อใช่ไหมครับคนเรามนุษย์เราเนี่ยกินอาหารเนี่ยนอกจากกินอาหารเพื่อบำรุงร่างกายมีแรงแล้วเนี่ยแล้วก็กินอาหารเพื่อความสุขด้วยนะครับกินปลามากก็เบื่อตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเนื้อสัตว์สีขาวเช่นไก่เป็ดเนี่ยไม่ค่อยมีไขมันควรแนะนำให้กินแต่ก็พบว่ามันก็ใช้สารปฏิชีวนะในการเลี้ยงเหมือนกัน ก็เลยนำมาสู่ว่าอย่างนี้เรามาหาโปรตีนจากชนิดอื่นๆดีไหมซึ่งก็พบโปรตีนจากพืชใช่ไหมครับบอกว่าเอาพืชมาทำโปรตีนเช่นถั่วอย่างเงี้ยมาทำโปรตีน ไปกินไปมันก็เบื่อรวมถึงว่าโปรตีนจากพืชก็ยังไม่ครบ อ่ะก็มาดูที่โปรตีนจากแมลงเฮ้ยก็บอกว่าแมลงเนี่ยมันดีนะมันไม่มีไขมันที่ทำให้ ร่างกายเป็นโรคไขมันสูงในเส้นเลือดในอนาคตและข้อมูลในวันนี้ก็ยังไม่เจอว่าการกินแมลงมากๆหรือกินโปรตีนจากแมลงอย่างเดียวเนี่ยจะสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งหรือการเกิดโรคหัวใจ ฉะนั้นตอนนี้มันเลยเป็นทางเลือกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมากินโปรตีนจาก อาหารทะเลเพิ่มขึ้นโปรตีนจาก พืชเพิ่มขึ้นรวมถึงโปรตีนจากแมลงเพิ่มขึ้น อันนี้คือทางคราวนี้เมื่อมาเทียบราคาสัดส่วนและต้นทุนการผลิตแล้วเนี่ยโปรตีนจากทะเลเนี่ยค่อนข้างราคาสูง โปรตีนจากพืชก็คือมาแนวใหม่ ร่วมกับโปรตีนจากแมลงแมลงเนี่ยถ้าเราเลี้ยงเนี่ยในสัดส่วนเขาก็ทำข้อมูลมาว่าถ้าเราเลี้ยงวัวตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องฟีดอาหารเขาเท่าไหร่ก่อมลพิษเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่กับเราเลี้ยงแมลงโดยการเอาทรัพยากรที่เราเลี้ยงวัวหนึ่งตัวเนี่ยเรามาทำเนี่ยปรากฏว่าได้โปรตีนเนี่ยที่จะแบ่งจ่ายให้กับมนุษยชาติเนี่ยเพิ่มมากกว่าโดยที่เกิดสิ่งแวดล้อมก็น้อยลง การใช้พื้นที่ก็น้อยลงต้นทุนก็น้อยลงใช้น้ำก็น้อยลง จึงเป็นที่มาว่าตอนนี้โปรตีนจากแมลงโปรตีนจากพืชก็เลยเป็นที่มา ขอบคุณครับ
มีอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ครับเชิญอาจารย์ใหญ่ครับ
อันนี้อันนี้ต้องต้องถามในแง่ในแง่ของการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ
ครับผม
พอดีได้ลองแล้วต้องต้องขออนุญาตชมว่ารสชาติดีนะแต่ว่าพอดีว่าพอลองลองฟังแล้วลองทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีความเป็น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 เกลื่อนๆเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเม็ดๆอยู่ นิดนึงนิดนึงไม่ไม่ได้เยอะมาก
อ๋อฮะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ในอนาคตเนี่ยมันจะมีการพัฒนา product เป็นเหมือนกับเป็น protein bar ไหม ทำเป็นแบบ protein bar ออกมาเลยหรือว่าทำเป็นพวกแบบเหมือนกับเป็น snack ออกมาเงี้ยเพื่อเพื่อทำให้รู้สึกว่าคน
ใช่
enjoy ในการทาน
ครับ
คือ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 คุณสมบัติอะรู้แล้วล่ะแต่ว่า มองไปย้อนไปถึงเรื่องของ
ม
สินีค้าปัจจุบันที่มันมีเป็นโปรตีนบาร์
มีความ มีความอ่ามีคำแนะนำนะฮะ จากอาจารย์อาจารย์จุนะฮะอาจารย์ศาสตราจารย์วิทยวัฒน์รุ่งเรืองผลนะฮะแกก็ไปลงคอร์ส Iron Man นะฮะ แกบอกว่าแกต้องการโปรตีนที่ อ่าสามารถดึงออกมาจากจักรยานแล้วก็บีบเข้าปากได้เลยอะไรเงี้ยครับ ปืดแล้วก็แบบว่า อ่าให้มันพร้อมและให้มันชาร์จเข้าไปในตัวเองได้เลยอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าแกใช้พลังงานค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นแนวทางในการที่เอาโปรตีนเนี่ยไปอยู่ในรูปแบบอื่นถัดไปอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ไม่ยากครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับทุกคำถามค่ะและ